สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง สกุชชี่แอนด์ me นะคะ ตุ๊ดตู่ วันนี้นะคะจะพารีวิวบ้าน แป๊บนึงนะคะขอถ่ายรูปก่อน คือก็งงเหมือนกันนะ จะมาพารีวิวบ้านนะคะ นะ อากาศมันร้อนนะคะ ก็เมื่อวานนะคะ แต่ว่านะที่ ชม รีวิวห้องนอนนะคะ ก็ลืมเอาลงนะคะแล้วจะเอาลงพร้อมรีวิวบ้านนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนหน้าบ้านนะคะ ซึ่งที่เห็นว่ามีโต๊ะมันแงะอยู่เนี่ย มันเป็นเพราะว่าปลวกมันกินนะคะ แล้วยายเขาก็จะฉีดยานะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะโซนบ้านนะคะแบบว่า เห็น แอร์ไหมคะ ตรง เนี่ยที่มันอยู่ข้างหลังน่ะเป็นกล่องๆอ่ะ นั่นแหละค่ะแอร์ห้องชม แล้วที่เห็นอยู่นั่นนะคะว่าเป็นกระจกนี่คือกระจกในห้องชมนะคะ แล้วที่เห็นว่ามีหน้าต่างอยู่ตรงนั้นน่ะคือห้องน้ำนะคะ แล้วถัดจากหน้าต่างอันนี้ ถัดจากไอเนี่ย เป็นห้องยายนะคะ แล้วนี่นะคะประตูนะคะมันไม่ใช่ประตูนะมันเป็นกระจกแต่น้องก็ชอบเข้าไปกันนะคะ น้องเทสอยากเข้าไป และนี่นะคะก็เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะ ตรงนี้นะคะเป็นโซนสกุชชี่ของชมแล้วก็โซนทำการบ้าน แล้วก็เป็น กระเป๋าเป้นะคะเตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องนอนของชมเองค่ะ เราเข้าไปกันเลยนะ ห้องนอนนะคะก็จะออกเย็นๆนะคะนั่นนะคะเตียงชมนะคะนั่นนะคะ นี่เตียงแม่นะคะ นั่นนะคะทีวีค่ะ แล้วเห็นเป็นตรงนั้นนะคะตรงหัวเตียงเป็นโต๊ะเครื่องแป้งชมเองนะ